สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกๆท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอฮานอยเฉพาะกิจนะครับ ฮานอยเฉพาะกิจก็คือหวยเวียดนามเฉพาะกิจนะครับ จะออกทุกๆวันทุกๆวันเลยนะครับเวลาสี่โมงเย็นนะครับสี่โมงเย็นนะ ของทุกวันทุกวันเลยนะครับก็ ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกๆท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมทุกคลิปทุกคลิปเลยนะครับก็ขอให้ทุกท่าน โชคดีโชคดีนะครับก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตามกดถูกใจด้วยนะครับแนวทางก็จะมาวางเลขเด่นให้ท่านผู้ชมได้รับชมทุกๆวันทุกๆวันนะครับก็ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับก็ขอให้ทุกท่านโชคดีเฮงๆเฮงๆนะครับมา ฝากกดติดตามด้วยนะครับกดถูกใจด้วยนะกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับก็ขอขอบพระคุณมากๆนะครับ อ่าเราก็ มารับชมกัน ได้เลยครับ ประมาณนี้นะอ่าครับครับ จดเอาเลยครับทุกตัวทุกตัวนะอ่าครับ ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกๆท่านนะครับจดทันนะจดทันนะครับขอขอขอบพระคุณมากๆขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีครับสำหรับวันนี้ ก็สวัสดีครับ